ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นคุณทิพย์นะคะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อคุณทิพย์วงศ์สุวรรณค่ะอายุ 45 ปีค่ะ เป็นนักศึกษา อริยปัญญาตรีค่ะ รหัสนักศึกษา 64065 ค่ะวันนี้จะมาขออนุญาตสอบเลื่อนชั้นค่ะ คือจาก ผลจากการที่ได้ศึกษา มา1 ปีกว่าๆนะคะ มันทำให้เรา เข้าใจสิ่งที่เราเป็นมากขึ้น จะว่าเข้าใจสิ่งที่เราเป็นมากขึ้นก็เหมือนกับเราเข้าใจกิเลส เข้าใจกิเลสว่ามันอยู่กับเราทุกที่มันอยู่ในใจเราตลอดเวลา แล้วถ้าเราห่างใจเราเผลอใจไปอะค่ะ มันก็พร้อมที่จะโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นได้ทุกเมื่อ เรื่องตัวอย่างเรื่องนึงนะคะที่หนูได้เห็นอาการอันนึงที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องที่เราค่อนข้างจะแบบ เคยดูถูกท่านอื่นด้วยในเรื่องของการที่เราเผลอไปเพ่งโทษบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้พอเรามาเจอกับตัวเองค่ะแล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจว่า จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ถ้าเราไม่มีศีลนะคะมันจะควบคุมได้ยาก มันมีทั้งในเรื่องของการละเมิดทางความคิดทางใจทางวาจาแล้วก็ทางกาย มันมาเป็นลำดับเลยค่ะครู ตอนแรกเราจะรู้สึกเล็กๆก่อนค่ะ แล้ว พอศีลเราตกนะคะมันก็จะเพิ่มมาในเรื่องของ ความฟุ้งซ่านมันทำให้เราคิดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น แล้ว ในบางครั้งเราต้อง ลดในความตึงของเราลงนะคะเพื่อที่จะไป เหมือนกับจะเสพในเรื่องนั้น ตรงนี้ค่ะมันทำให้หนูมีความรู้สึกว่าเราหน้ามันเป็นสิ่งที่น่าละอายมาก มีความรู้สึกว่าตัวเองอะค่ะกลายเป็นนักเรียนหลังห้อง ที่แอบกินขนมเวลาคุณครูไม่เห็นด้วยค่ะมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะคุณครูหนูก็เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นว่าโอ้โห มันเป็นแบบนี้นี่เองเนี่ยเข้าใจแล้วแล้วต่อไปหนูก็ตั้งใจว่าหนูจะไม่ทำแบบเดิมอีกแล้วค่ะ ค่ะอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะคะคุณรู้แต่ว่า มันเป็นสภาวะ ที่มันเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าไม่รู้ค่ะด้วยความว่ากิเลสมันเยอะมันทำให้เราฟุ้งไปเยอะในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เรากดข่มเอาไว้ มันโต่งไปทั้งสองด้านเลยค่ะมันหาความพอดีไม่เจอ แล้วมันก็ส่งผลทำให้หนูจำอะไรไม่ค่อยได้ความจำสั้น ขี้หลงขี้ลืมค่ะ อย่างกรณีอย่างวันนี้เป็นต้นค่ะหนูก็หยิบเสื้อสีม่วงมาใส่เพราะว่าเราคิดว่าเราจะใช้เสื้อเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้เราจำได้ว่าวันนี้เป็นวันอะไร แล้วหนูก็จำผิดค่ะ <laughs> หนูจำว่าวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วหนูก็ไปหยิบเสื้อสีม่วงมาใส่แล้วหนูก็ตอนแรกหนูตั้งใจว่าเอ้ยต้องไปเปลี่ยนนะเพื่อที่จะได้มาแบบให้มันตรงกับวัน แต่หนูคิดได้ว่าอันนี้แหละเป็นหลักฐานชั้นดีเลยที่จะมาแสดงให้ครูกับพี่น้องดูว่าเนี่ยหนูขี้ลืมจริงๆมันเป็นสิ่งที่ลืมแบบแต่หนูก็มีความสุขนะคะครู มันมีความสุขใจมากขึ้นค่ะเพราะว่าเรายอมรับได้ว่าเนี่ยเราเป็นคนขี้ลืมนะแล้วหนูก็จะลืมแบบนี้บ่อยๆค่ะหนูมีเสื้อสีเหลืองหนูใส่เสื้อสีเหลืองพอตกกลางคืนพอเช้ามาหนูก็ไปหยิบสีเขียวมาใส่เพราะหนูเข้าใจว่ามันเป็นวันพุธแล้วแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้ประจำ แล้วในอีกเรื่องนึงที่เมื่อกี้ฟังพี่น้องส่งการบ้านในเรื่องของเนื้อสัตว์ค่ะหนูก็มาเจอว่าตัวเองยังล้างเนื้อสัตว์ได้ไม่หมดอยู่หนึ่งอย่างก็คือปลาทู เจ้าปลาทูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนูเลิกเป็นสิ่งแรกเลยค่ะเพราะว่าด้วยสุขภาพของเราอะค่ะเรากินปลาทูแล้วมันจะทำให้รู้สึกปวดที่จมูกค่ะเพราะว่าหนูมีอาการแบบไซนัสนะคะทีนี้พอกินปลาทูเนี่ยมันก็จะปวดทุกครั้งก็เลยงดไป แล้วก็ไม่เหมือนกับไม่รู้ว่าตัวเองอะค่ะแบบเหมือนไม่ได้ล้างเห็นปลาทูเมื่อไหร่ก็จะรู้สึก นิดๆนะคะมันจะมีความรู้สึกดึงๆดูดๆแต่พอคิดว่าเดี๋ยวกินไปก็จะปวดจมูกก็จะไม่สบายค่ะเมื่อก่อนนะคะมันก็เลยทำให้เราไม่กินก็เลยตัดไปเฉยๆโดยที่ไม่ล้างหนูเพิ่งมาเจอว่าตัวเองอะค่ะยังเหลือปลาทูอยู่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วแม่เอามาทอดให้กับพ่อค่ะหนูมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันยังดูดๆอยู่นะ อย่างปลาเค็มเนี่ย เราก็ไม่ได้ติดอะไรอย่างปลาเค็มเจก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะกินแต่ถ้าเกิดว่ามีปลาทูเจอะค่ะคิดว่าคงน่าอาจจะไปลองอยู่ อันนี้ค่ะคุณลูกก็หนูก็จะพยายามค่ะจะพยายามที่จะ เข้าใจนักเรียนหลังห้อง <laughs> มากขึ้นแล้วก็จะพยายามพากเพียรฝึกฝนตัวเองค่ะคุณลูกค่ะวันนี้หนูก็ขอสอบประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะโอ้ได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วนะคะ เนี่ยระยะเวลาที่เราเรียนมานี่สิ่งที่เราได้รับเนี่ย คุ้มค่าแล้ว แล้วเราก็ เบิกบานได้กับความขี้ลืมของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ลืมไม่สำคัญเท่ากับคำว่าใจไร้ทุกข์ใช่ไหมนี่แหละสำคัญนะคะ เราทำใจไร้ทุกข์ได้นี่แหละมีความสำคัญ ส่วนเรื่องลืม อยากจำกับลืม อยากลืมกับจำนี่ก็คงไม่ใช่ปัญหาของคุณทิพย์คนเดียวหรอกนะคะ ทุกคนก็มีโอกาสของการลืมได้ค่ะ ค่ะ เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ จำได้ว่าคุณทิพย์เข้ามาด้วยความที่ เข้ม เข้มและเคร่งครัดที่แบบทำทุกอย่างได้ สถิติดีมากนะคะดีงามตอนเล่าแรกๆนี่ชัดเจนเลยค่ะว่าทำได้ ตัวเองก็เป็นอย่างนั้นค่ะ แต่พอมาอยู่กับหมู่กลุ่มพอฟังเหลี่ยมมุมของกิเลสที่ได้จากห้องนี้หรือหลายๆที่เวลาไปคุยอ่ะเราก็จะเริ่มรู้ว่าเรายังมีส่วนเหลือ นะนี่คือสิ่งที่ได้ชัดเจนจากการที่อยู่กับหมู่เลย และสิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ฟังเนี่ยก็คิดถึงตัวเองเคยเป็นเหมือนกันในที่ใช้เสื้อตรงวันเนี่ย แล้ววันหนึ่งก็คิดมันเปลืองพลังงานไปไหมเราไม่ต้องรู้วันก็ได้ <laughs> คือบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่ามันลืมนะ มันเป็นเรื่องที่มันไม่สำคัญไง แล้วเราก็รู้ว่าอะไรที่มันสำคัญเพราะฉะนั้นบางเรื่องบางราวมันก็เลยหายไป มันคืออยู่กับสิ่งที่ สิ่งจำเป็นตรงหน้ามากขึ้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้แล้วกันค่ะเผื่อจะปรับเรื่องค่ะเอาสมองพลังงานสมองไปใช้ส่วนอื่น เรื่องสีกับมันมันอาจจะไม่จำเป็นนะเพราะเราก็ไม่ได้ทุกข์อะไรกับมัน ก็ไม่ต้องไปผูกมันไว้
ใช่ค่ะ ค่ะคือมันเหมือนกับเราหลุดจากวันไปแล้วอะค่ะว่าวันนี้เป็นวันอะไรเป็นวันอะไรแต่ว่าเวลามีคนถามว่าวันนี้วันอะไรหนูก็รู้สึกเออแล้ววันนี้มันวันอะไรมันก็เลยจำไม่ได้ก็เลยจะใช้ตัวช่วยตรงเนี้ยค่ะมาเป็นเครื่องแบบเตือนความจำเราประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่
เป็นตัวเตือนให้รู้ว่าเราก็ยังขี้ลืมได้อยู่ <laughs> สร้างกรอบไงนี่เราสร้างกรอบดูนะว่ามีความยึดในนั้นหรือเปล่าแล้วสร้างกรอบให้ตัวเองปฏิบัติ ทั้งที่จริงๆเราก็อิสระได้นะแต่อยู่ที่เราเลือกไงคะเราเลือกว่าจะฝึกแบบไหนฝึกอยู่ในกรอบนี้ หรือว่าจะฝึกแบบอิสระไม่ต้องมีกรอบอย่างเงี้ย นี่เป็นการสร้างเงื่อนไขของเราเองแต่เราได้เงื่อนไขมาแล้วต้องเป็นเงื่อนไขที่ใจไม่ทุกข์นะคะ ค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะฝึกอะไรนั่นแหละบางทีก็อยู่ที่ใจของเราวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนสุดท้ายแล้วทำไม่ได้ก็ไม่ทุกข์แบบนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะคุณทิพย์ค่ะสาธุค่ะ อ๋อถามหน่อยไปค่ายไหมคะได้เจอกันที่สวนเก้าไหมคะค่ายต่อไป
ค่ะไปค่ะคุณลูกตั้งใจจะไปค่ะว่าระบุวันไม่ได้ค่ะว่าจะได้กี่วันค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะมีงานมาเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้หนูขออนุญาตนะคะเดี๋ยวพอดีพ่อเริ่มสีข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวต้องไปช่วยกัน
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ ค่ะต่อไปจาริยาค่ะยกมือตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ <laughs>